กับผมนายจักรวาล ชัยวิรัตน์นุกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต 4ท่านประธานครับวันนี้มีเรื่องมหารือเรื่องการช่วยเหลือตัดอ้อยสด120 บาท ต่อตันของพี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านประธานครับที่ปีผ่านมานั้นรัฐบาลได้ช่วย69 บาทกองทุนอ้อยช่วย31 บาทซึ่งยังขาดอีก20 บาททางสมาคมไร่อ้อยได้หารือและ พูดคุยกันว่าในปีต่อไปอยากให้ได้ถึง120 บาทที่ข้อตกลงเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อนตลอดจนฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่ง30 ปีมานั้นได้สร้างบรรยากาศและอากาศสะอาดให้ประเทศไทยอย่างดีท่านประธานครับ31 บาทนั้นที่กองทุนอ้อยนั้นจะมอบให้นั้นก็คงจะไม่ให้เกินวันที่ 20 ตุลานี้ที่กองทุนอ้อยและก็คณะกรรมการอ้อยได้พูดคุยกันเมื่อวันที่ 29 ผ่านมาก็อยากให้จ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยให้ตรงเวลาแล้วก็อย่าขับเคลื่อนไปจากเวลาอื่นท่านประธานครับ มีอยู่100 ครอบครัวไม่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการนี้69 บาทเพราะว่าการตัดอ้อยนั้น 100% แต่มีสิ่งปนเปื้อนหรือปนอยู่คือกาบอ้อยยอดอ้อยยาวจนทำให้ร้อยรายเนี้ย เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจปฏิบัติตามหน้าที่ของการลดโลกร้อนแต่ไม่ได้รับการเยียวยา69 บาทก็อยากให้รัฐบาลและครม.ได้เอาเงินตรงนี้เร่งด่วนเข้าครม.เพื่อจ่ายให้ร้อยรายต่อไปนี้ครับก็ กราบเรียนถึงประธานครับนะครับท่านประธานครับในปี 68 69 นั้นคาดคะเนว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยกลัวมันจะไม่ถึง900 บาท นะครับก็อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเรื่อง เศรษฐกิจแล้วว่าพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนพี่ชาวไร่อ้อยถ้าราคาไม่ถึง 1,000 บาทจะมีความเดือดร้อนอยากให้วางแผนช่วยปัจจัยการผลิตนั้นประมาณ200 บาทหรืออาจจะขึ้นราคาน้ำตาลบ้างเพื่อเป็นกองทุนอ้อยเพื่อไปช่วยเกษตรกรในยามเดือดร้อนซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจทำให้ประเทศเรานั้นมีเศรษฐกิจ เรื่องพลังงานนั้นเรื่องการใช้ อ้อยเป็นเศรษฐกิจที่ดีต่อไปนะครับผมนึกกลับเรียนท่านรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งวันนี้ได้ขออนุญาตพบท่านแล้วก็บอกว่าท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมท่านธนกร วังบุญคงชนะว่าอยากให้สมาคมทุกภาคของสมาคมอ้อยทั้ง9 เขต 39 จังหวัดในประเทศไทยนั้นได้เข้ามาหารือแล้วพูดคุยกันเพื่อเตรียมความพร้อมในการตัดอ้อยเดือนธันวานี้เพื่อจะได้มีข้อตกลงที่ดีไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วก็มามีการมีม็อบมีการเผาอ้อยทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศจึงกราบเรียนพระประธานถึงผู้เกี่ยวข้องโดยรัฐบาลชุดนี้ซึ่งมีความห่วงใย พี่น้อง ตามที่จะแถลงเมื่อวานนี้ก็กราบเรียนประธานให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ